เห็นเขาทำกัน เราต้องทำบ้าง ที่มีแซลมอนแล้วก็อะโวคาโด เราปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบคีโตค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราซื้อแซลมอนมาหนึ่งชิ้นนำไปล้าง วันนี้เราจะอบในหม้อลมร้อนค่ะ เราราดน้ำมันมะกอก ใส่กระเทียม โรสแมรี่ แล้วก็เนยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือชมพูค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ และนำไปอบในหม้อลมร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา สิบ นาที กลับมาทำข้าวดอกกระหล่ำค่ะ เหมือนเดิม วันนี้เราใส่เห็ดเข็มทองไปด้วย ใส่เพราะว่ามันเหลือค่ะ เราก็เอาไปผัดเหมือนเดิมกับไข่สองฟอง วันนี้เราใส่เนยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง หั่นต้นหอมมาใส่เพื่อตกแต่งสีสัน เรากินกับผักสลัดค่ะ
Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is
สลัดเสร็จแล้วเรามาปอกอะโวคาโดค่ะ เราใช้ครึ่งลูก นำมาหั่นค่ะ ส่วนแซลมอนเราไปเพิ่มนะคะ อีกประมาณสิบนาที ใส่มายองเนสยี่ห้อนี้คนที่ทานคีโตทานได้ค่ะ ตกแต่งด้วยต้นหอมแล้วก็งา เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนทานก็บีบซอสมะเขือเทศค่ะ จากดอยคำ